สวัสดีค่ะ วิไลวรรณวอล์กเกอร์ค่ะ วันนี้ก็กลับมาทักทายกับทุกคนอีกครั้งนะคะ ในวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปช่วยงานรอนนะคะ เราก็เลยมาพบปะพูดคุยกับทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่เกิดจากชีวิตจริงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือเป็นญาติของเราเองเนาะ ก็คือพอดีน้องเขาก็สนใจที่จะเข้าเว็บไซต์หาคู่แล้วก็เราก็สอนน้องเขาจนเขาประสบความสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือยังไงเดี๋ยวไปเล่าเรื่องของน้องให้ฟังเลยนะคะ ทุกคนน้องเขาก็เป็นสาวอีสานเหมือนกันนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านเดียวกันกับเรานะคะ เขาก็ก่อนหน้านี้เขาเคยแต่งงานมาแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เขาไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เนาะเขาก็เลยพอเขาเลิกกับสามีได้ระยะหนึ่งเขาก็เลยอยากที่จะเดินทางสายฝอ แล้วเรากับรอนก็สนับสนุนน้องเต็มที่ที่จะให้น้องเดินทางสายฝอก็เราก็มีการแนะนำน้องเรื่องแอปพลิเคชันนะคะ ว่าจะเข้าเว็บไหนตอนนั้นเราแนะนำไปแค่เว็บเดียวนะคะ ก็คือไทยคิวปิดนะคะ เราประสบความสำเร็จจากเว็บไซต์นี้แอปพลิเคชันนี้นะคะ เราก็เลยเหมือนใครถามเราเราก็จะแนะนำไทยคิวปิดทุกช่องทางนะคะ ทุกคนนั่นแหละก็คือเหมือนทำให้เราได้เจอกับรอนเนาะเราก็แนะนำน้องคนนี้ไปเหมือนกันนะคะ ว่าเข้าเว็บไซต์ไหนนะคะ น้องเขาก็อายุประมาณน่าจะ 30 กว่านิดนึงนะคะ ทุกคนก็ยังเด็กอยู่นะคะ แล้วเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวของเขาอยู่ที่บ้านก็คือเหมือนโรงผลิตน้ำดื่มนะคะ ทุกคนเขาก็ทำน้ำดื่มขายในหมู่บ้านละแวกหมู่บ้านนี้แหละค่ะก็คือเขารับจ็อบจากตรงนี้ก็คือนั่นแหละค่ะ แล้วพอทีนี้เขาเข้าเว็บไซต์หาคู่น่าจะประมาณเดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วเดือนหนึ่งก็คือเขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเขาก็ได้พบรักกับหนุ่มอเมริกาแล้วก็อยู่เท็กซัสเหมือนรอนเลยนะคะ พอเขาพบเจอเขาก็มาบอกเราว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วจะคุยต่ออะไรยังไงเขาก็มาปรึกษาเราตอนแรกก่อนหน้านี้เขาก็คุยกับคนอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าพอคุยแล้วมันไม่โอเค เขาก็เลยมีการคุยกับคนนี้แค่คนเดียว แล้วคนนี้เขาก็ดีนะคะทุกคนเพราะน้องเขาไม่สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ จาก1ถึง10 นี่ก็คือให้น้องที่หมายเลข1ไปเลยค่ะทุกคนน้องเขาก็คุยผ่านแอปพลิเคชันก็คือ Google Translate นะคะ ก็คือนั่นแหละเป็นตัวช่วยให้เขาในการคุย กับผู้ชายนะคะ แต่ว่าเมื่อผู้ชาย phone in หรือว่าวิดีโอคอลเข้ามาหาน้อง น้องเขาก็ไม่สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็พูดแบบภาษาทงภาษาไทยไป ตอนนี้ผู้ชายเขาก็ทักทายมาว่าสวัสดีครับแล้วนะคะ คุยภาษาไทยกับเขาเยอะจนตอนนี้ผู้ชายเริ่มพูดภาษาไทยได้แล้วนะคะ แล้วผู้ชายก็ไม่เคยเดินทางมาที่ประเทศไทยนะคะ น้องเขาก็มีคนช่วยในการคุยกับผู้ชายหลายช่องทางนะคะ ก็คือเรากับรอนก็ช่วยน้องในการสแกนที่ไทย แล้วก็มีญาติที่ต่างประเทศนะคะ ที่อเมริกาเนาะก็ช่วยน้องในการสแกนผู้ชายที่นู่นด้วย โดยการ call ไปคุยกับผู้ชายที่นู่นด้วยนะคะ แล้วก็พอ call ไปก็ทำให้น้องแล้วก็ญาติก็คือ confirm ได้ว่าผู้ชายคนนี้มีตัวตนจริงๆ แล้วก็เป็นคนดีนะคะ แต่ว่าถามว่าเขาร่ำรวยหรือว่าโอ้โหมโหฬารอะไรยังไงก็คือ อันนี้ก็คือไม่นะคะ เขาก็ทำงานเป็นเหมือนการ์ดนะคะ แล้วก็มีฟาร์มของตัวเองเล็กๆนะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบบว่าเราสามารถเลือกคนที่เราจะคุยด้วยได้นะคะ ทุกคนน้องเขาก็โอเคพอใจในสิ่งที่แค่นี้แค่ขอแค่คนที่คุยด้วยเป็นคนดีก็พอนะคะ เขาก็เลยประสบความสำเร็จเร็วนะคะ ทุกคนแล้วผู้ชายก็มีการพูดคุยจะช่วยเหลือในการ support น้องไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะ นี่ดูสิ ถ้าเกิดเราเจอคนที่ใช่นะคะ เขาก็จะใช้เวลากับเราแล้วก็เหมือนต้องการที่จะช่วยเหลือเรา ให้เราพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ก็เหมือนผู้ชายคนนี้นะคะ เขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลยนะคะ แต่เขาเป็นคนดี แล้วเขาต้องการให้น้องเขาพูดคุยสื่อสารกับเขาได้ เขาก็เสนอเงินนะคะ เพื่อที่จะ support น้องในการเรียนภาษานะคะ ทุกคนเราบอกไว้เลยนะคะ ผู้ชายอเมริกาเป็นผู้ชายที่ไม่ได้รวยมากนะคะ แต่ support ดีมากค่ะ confirm เลยโดยยกตัวอย่างจากคุณสามีเรานะคะ ไม่ได้รวยมากค่ะทุกคน แต่ว่า support ช่วยเหลือเมียดีมากๆนะคะ ถ้าใครได้คบกับผู้ชายอเมริกา เขาก็จะรู้เลยว่าผู้ชายอเมริกาเป็นผู้ชายที่เหมือนแบบใจดีมากแล้วก็เหมือน Very kind อะค่ะทุกคน support ช่วยเหลือผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ทุกคนอย่างน้องเขาเหมือนกันนะคะ เขาคุยกันได้แค่เดือนเดียว น้องเขาก็จะได้การ support โดยการ ไปเรียนภาษาอังกฤษ โดยที่ผู้ชายให้น้องคือหาที่เรียนภาษาอังกฤษเพื่อที่จะ ได้คุยกับเขาได้นะคะ แล้วผู้ชาย ก็ plan ที่จะมาไทยแล้วนะคะทุกคนดูสิ มันอะไรจะ Amazing ขนาดนี้อะไรจะแบบคุยแล้วแบบว่า ติดใจหลงอะไรขนาดนี้ เพราะว่าน้องมีตัวช่วยดีนะคะ ทุกคนมีเรากับรอนแล้วก็มี ญาติที่อเมริกาในการเบิดช่วยเหลือ support แล้วก็คุยกับผู้ชายนะคะว่าผู้ชายถ้าเกิดเหมือนเขาจะสนใจที่จะบินมาพร้อมกับญาติที่อเมริกาหรือเปล่า เพราะว่าญาติเขาจะเดินทางมาที่บ้านทำกฐินให้ พ่อแม่เขาแล้วก็เดือนตุลา ถ้าเกิดเหมือนคนนั้นเขาสนใจในตัวน้องมากๆ แล้วก็สนใจในการเดินทางที่จะมาพบปะพูดคุยกับน้องตัว face to face อย่างเงี้ยเขาก็สามารถบินมากับ ญาติของเราที่อเมริกาได้นะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็เป็น plan ที่เขาจะบินมาหากันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเหมือนผู้ชายแบบว่า อยากมาหาก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนคิดถึง มากอยากเห็นหน้าอยากเจออะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็สามารถบินมาก่อนได้นะคะ ทุกคนก็คือเหมือนเขาก็ไม่ได้มีความเดือดร้อนเรื่อง เงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ สบายอยู่แล้วในการที่แบบว่าบินมาหาผู้หญิงมาใช้ spend time กับผู้หญิงเดือนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขามีกำลังทรัพย์ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็คือเป็นข่าวดีจากน้องทางบ้านแล้วก็เป็นญาติของเราเองนะคะ ว่าใครที่ต้องการประสบความสำเร็จนะคะ คุณต้องลงมือทำคุณต้องลอง คุณต้องเข้าเว็บไซต์สม่ำเสมอแล้วคุณต้องเลือกคนที่คุณจะคุย แล้วก็เราก็มีกฎข้อห้ามสำหรับน้อง ว่าห้ามทำสองข้อนี้ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือ 1. คุณอย่าส่งรูปโป๊รูปเปลือยให้ผู้ชายโดยเด็ดขาดนะคะ อันนี้ก็คือสำคัญมาก แล้วก็อันที่สองก็คือ คุณหาคน support คุณไม่ใช่คุณไป support เขา คุณห้ามโอนเงินให้ผู้ชายโดยเด็ดขาดนะคะสองข้อนี้ที่เราเป็นกฎให้กับน้องเขา แล้วก็เป็นกฎให้กับเราตลอดเวลาในการที่เราหาคู่ต่างชาตินะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็เอาไป พิจารณาดูนะคะว่ากฎ2ข้อนี้มันจริงหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าเกิดใครต้องการหา ผู้ชายต่างชาติ ผู้ชายที่ จะใช้เวลากับคุณผู้ชายที่จะทำให้คุณมีอนาคตที่ดีนะคะ อย่าลืมแอปไทยคิวปิดนะคะทุกคน <laughs> ก็ไปสมัครได้ค่ะทุกคนไทยคิวปิดเราแนะนำจริงๆ เราประสบความสำเร็จจากที่นี่ทำให้เราก็คือไปที่ไหนก็พูดตลอดอะไทยคิวปิดไทยคิวปิดเราจะแนะนำเป็นเว็บแรกเลยที่เราแนะนำคนอื่นก็คือไทยคิวปิดนะคะ เพราะว่าเราประสบความสำเร็จจากเว็บนี้เนาะถ้าใครประสบความสำเร็จจากเว็บไหนเขาก็จะจดจำเว็บนั้นแล้วก็เป็นเหมือน เขาก็จะคิดว่าช่องทางตรงนั้นก็คือทำให้เขาเป็นเหมือนคิวปิดให้เขาได้เจอคู่แท้ก็เหมือนเรานี่แหละค่ะ ก็ยังไงก็วิดีโอนี้ก็ bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยค่ะ bye bye.